ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมื้อนี้พ่อกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่อีกแล้วครับ เบิ่งแน่มื้อนี้เป็นหยังคือปลาหลายแถบพัดสิวะมื้อนี้มาอุบลคือเก่าครับบ่ทันได้เมื่อแต่ว่าพอดีมาพ้อปลาพอเซียนนี่ล่ะเนี่ยเสื้อสีส้มๆเนี่ยเราไปใส่ปลามาแล้วสิเฮ็ดปลาแดกให้เบิ่ง ปลาแดกแบบใดบ่แม่นปลาแดกแบบนครสวรรค์เนี่ยครับเป็นปลาแดกแบบอุบลนะครับเป็นสูตรของอุบล สูตรของพ่อเซียน ถ้าเบิ่งได้ครับเด้อเบิ่งพ่อเซียนว่าเราสิเฮ็ดจังไดก็ฟังกับเล่าแล้วกันนะครับเราใส่หยังแหน่เฮ็ดแบบใดก็ เอาติดตามเลยละกัน เดี๋ยวเราสิอธิบายให้ฟังเลยครับเด้อ
ครับ
เอาเลยครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง YouTube ทุกท่านมื้อนี้ เฮาก็มี โอเดอร์ใหม่มากคือสิเฮ็ดปลาแดกเด้อเขาเด้อปลาแดกอีสาน ปลาแดกทางอุบลปลาแดกปลาร้าเฮานี่ละ นี่ครับปลางามๆสดๆไปเอามาแต่ทงครับนี่ใส่คายใส่หม้อง
เปรียวมาแต่ไสล่ะนี่
มื้อนี้บางคนก็จะบ่ฮู้ว่า เฮ็ดปลาแดกนี่จังไดมันสิเป็นปลาแดก การเฮ็ดบ่ถือมันก็สิเน่าเทเทียมมันมีสูตรตัวครับมีสูตรของเขาอยู่ ครับเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับนี่วัตถุของเฮาวัตถุดิบคือก็มีข้าวคั่ว ข้าวคั่วมาแต่ไสข้าวคั่วตุ๊บข้าวคั่วตัวนี้บ่แม่นข้าวคั่วข้าวสารคั่วใส่ลาบใส่ ก้อยเด้อครับเป็นข้าวเปลือกข้าวเปลือกเฮาเอามาคั่ว นี่ครับ เฮาเอามาคั่วให้สุกแล้วบาดเฮาก็ตำป่น ให้ละเอียดบ่ให้ละเอียดเบิดให้ละเอียดประมาณ 70% หรือ 75% ครับ นี่คือข้าวคั่วตัวนี้คือเกลือครับนี่เกลือ
เกลือหยังล่ะบัดนี้
เกลือแบบเกลือต้ม
เอาเกลือธรรมดาได้อยู่บ่
เกลือธรรมดาครับแต่บ่แม่นเกลือไอโอดีนเด้
บ่มันเกลือเฮามาใส่แกงใส่หยังนี่แม่นบ่นี่
ครับครับได้
มันเป็นพิเศษอยู่บ่เขาเอิ้นเกลือบักเม็กแม่นเกลือหยังซั่น
เกลือบักเมกเนี่ยนะครับเกลือบักเมกเกลือสินเท่าเกลือข้าว้ต้มนะครับ
โอ
บ่แม่นเกลือไอโอดีนเกลือไอโอดีนเฮ็ดบ่ได้ นะครับ
เกลือทะเลได้อยู่บ่
ได้ครับได้
โอ้
อ้าว เฮาก็สิมีขั้นตอนคือ
เอาบอกตอนเลย
เอาครับขั้นตอนต่อไปก็เอาปลาของปลาก่อนครับของนี่คือตวงครับ ภาษาไทยว่าตวงภาษาอีสานว่าของปลาสิได้จักถ้วยเดี๋ยวผมสิมีความรู้ให้ตัวต่อไปนี่ครับ คือปลาสิได้จักถ้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับได้5ถ้วยพอดีครับ ปลา5ถ้วย ใส่เกลือหลายปานไหนบาทนี่ ใส่เกลือ2ถ้วยครับถ้วยตัวที่เขาตักปลานี่แหละครับ นี่ครับถ้วยตัวนี้ครับถ้วยตัวเขาตักปลานี่แหละเขาต้องตักเกลือให้เต็มถ้วยคือกันครับเต็มถ้วยคือกัน ปาดถ้วยให้เสมอเลยครับ นี่ครับเกลือ1ถ้วย
สูตรมันบ่ครับ5 ต่อ 2
สูตรครับแมนครับ
อืม
5 2ใส่ไปแล้วตัวหนึ่ง
ต่อ 2มันสิบ่เข้มบ่
ปลาแดกปลาร้ามันก็เข้มจักหน่อยนะครับถามว่าเข้มมันจะเป็น
อ๋อ ครับมันเน่า
ขามันสีเน่าสีทิม เฮ็ดเข้มไว้นี่ครับ
อืม
นี่ตัวที่สอง
ก็คือ5 ต่อ 2
ครับผม
โอเค
สารเป็นปลาซิวเพิ่นก็บ่ถึงสองค่ะเนี่ย
นี่ครับปลาหาเกลือ2 บาทเท่าคุกเข้า คนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากันเข้ากันดีๆ นี่แหละครับง่ายง่ายการเฮ็ดปลาแดกบ้านเฮา บางพื้นที่คือแถวภาคกลางเขาก็ใส่ห้ำ ใส่ห้ำนี่มันสิเป็นภาคเขตของเพิ่นแต่พวกแถวอีสานแถวอุบลนี่เขาสิใส่ข้าวคั่ว ข้าวเปลือกข้าวคั่วมันสิหอมกว่ากันนะครับเวลากินกับเพียงแต่กินกว่ากันแซ่บ
คุกโดนมาไหนครับ พอเซียน
ประมาณให้มันทั่วกันเบิดทุกตัวนั่นนะครับ
อืม
ให้มันทั่วมันเข้าหากันเบิดทุกตัว
คุกแล้วก็เอาข้าวคั่วใส่สิบัดนี้
แม่นครับ
ใส่หลายปานใดข้าวคั่วบัดนี้สูตรมัน
ข้าวคั่วนี่ก็ตามปลาครับปลาหาถ้วยเฮาใส่กำมือเฮากำละถ้วยครับ
อืม
กำมือเฮานี่ล่ะเต็มกำนี่คือ
ก็เท่ากับว่าหาถ้วยก็หากำ
แม่นครับ
อืมคือบ่เอาถ้วยตวงเอาซั่น
มันสิบ่ ฮู้
โอ
กำเอาอันนี้สูตรของเพิ่นช่วยให้ความรู้มา
้ อืมคันมือน้อยๆเฮ็ดจั่งใดซั่น
มือน้อย <laughs> กระถ้วยน้อย <laughs>
<laughs>
นี่ครับคือคนเขากันแล้ว
อืม
มานี่ขั้นตอนต่อไปก็ลงข้าวคั่วเลยครับ
อืมกำ
นี่ครับ
อืม
ข้าวคั่วนี่เขา คั่วหากำก็เท่ากับปลาหาถ้วย
อืม
ปลาหาถ้วยกับคั่วหากำอันเดียวกันครับ
อืม
กำครับกำเต็มกำมือเขานี่แหละครับ
อ๋อกำแบบนี้
ครับนี่หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
อืม
สี่ นี่ครับกำมือเฮาบ่แม่นกำตาสั่งนะครับ
อืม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 
บ่แม่นกำตาสั่ง นี่ครับคลุกเข้าให้เข้ากันนี่ครับหอมแล้วเลยครับนี่กินหอมแล้ว
ปาดโถ่คือหอมเร็วแท้
เริ่มหอมแล้ว เริ่มอยากกินแล้วเด้ครับ
กินได้เลยบ่พอเซียนบัดนี้กินได้เลยบ่นี่
บ่ทันได้แล้วครับมันยังดิบอยู่มันยังดิบอยู่
บ่ โดนปานใดล่ะบัดนี้
ก็ ย่างเร็วก็8 เดือนครับ
โอ้หมักไว้นั่นบ่เอาใส่หยังได้บัดนี้
ครับมัก เฮาก็ใส่กระปุกก็ได้
โอ้ใส่ไหก็ได้
กระปุกพลาสติกเฮา ใส่ไหก็ได้แต่ใส่ไห
อืม
เฮาสิรักษายากแน่
อ๋อสมัยนี้เขาบ่ค่อยใส่กัน
ครับผู้มือเขาใส่กระปุก
แมงวันขี้ดื้อสติ
แมน
ใส่ถุงก็ใส่ถุง
อ๋อ
ก่อนเฮาสิใส่ปุกนี่เฮาต้องซื้อถุงพลาสติกเด้อครับ
ก่อน
อ
ถุงพลาสติกใหญ่น่ะ
ืมอืม
เอามาสวมลงกระปุกซะก่อน
เขาก็เฮ็ดให้เขาเจ้าเบิ่งที่ล่ะ
จังค่อยเอาปลานี่เฮาลง
อืม
นะครับมันจังค่อยรักษาง่าย
อืม
หัดปากคะแนนปากถุง
อืม
นะครับ
เอาเราเฮ็ดจังไดอีกบัดนี้เฮ็ดจังซี่ก็แล้วล่ะติ
แล้วครับยังอีกนิดนึงครับขั้นตอนสุดท้าย
อืม
เอาอันเอา ถังมาเนี่ย น้อม ถังดำอ่ะ
ทำไม
ล่างหม้อใส่บาตรมา
ครับ
เอาน้ำน้ำนุ่ง
โอ้น้ำใส่หลายบ่
บ่ น้ำโอเอาตักน้ำมาตั้งหากโอนึง
น้ำกินนั่นน่ะยาย
มาโอนึง
หางขาว
โอหนึ่งซ้ำใดโอหนึ่ง
ประมาณลิตรนึงนั่นแหละ
นี่บ่นี่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะ
อืมเอา
นี่ครับตัวนี้เขาเทเพื่อ เขาสีเอาน้ำอยู่ ในหม้อ
อืม
ล้างหม้อได้บาดนี่
เป็นหยังจังเอาน้ำล้าง
เอา น้ำนี่ก็ต้องล้างนะครับล้างหม้อล้างหม้อเอาน้ำหม้อนี่
คือว่าเอาน้ำนี่ใส่ไปในปลาแดกสติก็เลยล้างนี่ให้ก็เป็นการทำความสะอาดไปในตัวพ่อเราบ่
แมนครับ แมน ทำความสะอาดในตัวพ่อครับพ่อใส่น้ำไป
อ๋อใส่น้ำแค่นี้
ครับประมาณ1 ลิตร
นี่บ่
ครับ
มันพอลิตรอยู่ตินั่นมันบ่พอดินั่น
มันบ่พ่อก็
เอาอีกบ่
เอาครับประมาณอีก
อีกถ้วยนึงเนาะ
แก้วหนึง อีกแก้วหนึงเอา
แก้วนึง เออประมาณ2แก้วซะไปนั่นเออเอา นี่2แก้วนี่เด้อครับ
ครับ
น้ำใส่ซ้ำนี่ติ
แม่นครับแล้วมันสิขึ้นน้ำมันเอง
อ๋อน้ำสิมาของมันเอง
น้ำสิขึ้นเอง คือเฮาเฮ็ดสมเฮ็ดแหนมนี่แหละเฮ็ดสมปลานี่เฮาบ่ต้องใส่น้ำฮอดมื้อสิกินนี่มันสิ
อืม
ขึ้นน้ำเองมัน
เอาละส้มปลาขาวนี่เฮ็ดจังไดซั่น
เฮ็ดสมปลาขาวกับรสเกลือครับรสเกลือบ่ต้องใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่มันสิใส่คือสมเป็ดแล้ว
อื
สมเป็ดแล้วจังค่อยปรุงข้าวคั่วปรุงตะไคร้ปรุงพริกปรุงกระเทียม
ม อืม อันนี้ก็คล้ายๆกัน
นี่ครับแล้วแล้วครับ
อืม
แล้ว บัดที่นี่ ขั้นตอนสุดท้ายอยากให้สีสันงามนะครับ
อ่ะ
ก็คือเอา
เม็ดกระถิน
เม็ดกระถินแห้งนะครับ
อืม
เม็ดกระถินแห้งอ่ะปอกมาคั่ว ตากให้แห้งแล้วก็
อืม
คั่วแล้วก็มาตำมาป่น
ขั่วจังไดขั่วให้แตกเลยบ่คือขั่วใหม่ส่ำใด
คั่วให้สุกครับให้เหลืองบ่ให้ไหม้ถ้าไหม้มันสิขม
อืมให้เหลือง อ๋อ
นะครับเอาให้เหลืองๆหอมๆตำป่นแล้วนี่คือหลังจากนี้ไปอาทิตย์หนึ่งหรือ10 มื้อนี่ครับ
อืม
ให้เอามาตำใส่ สีมันนี่สีสดใสแดงเป็นได้กินครับบ่มี
เนื้อปลานั่นบ่แดง
ครับทั้งเนื้อทั้งน้ำครับ
อ๋ออืม
ทั้งเนื้อทั้งน้ำ แล้วก็สินากินกูกันพระกฐินก็คือสิหาได้ง่ายอยู่
อืม อืม
นะครับ
กฐินน้อยกฐินใหญ่ก็ได้คือกัน
กฐินน้อยกฐินใหญ่ได้ครับขอแต่เป็นเม็ดสี
เบ็ดมันแห้ง
ปีครับเม็ดแห้งเนื้อครับ
อืม อ๋อ
รถตัวนี้
เราเอาวิธีเอาใส่ถุงใส่จังไดบัดนี้มีแนวใส่ให้เบิ่งอยู่บ่ครับ
บ่มีกระปุกแล้ว
ก็เอาใส่กระปุกนี่เลยก็ได้เอา ยกกระปุกมาโหลด
เอาตัวอย่างมาเบิ่ง
เอามาเบิ่งเอายกตัวอย่างน่ะมาเบิ่ง
ตัวอย่างเขาตัว
น้องบ่ได้ใส่ถุงเพิ่นเบิ่ง
นี้เขาบ่ได้ใส่
บ่เป็นหยังอันนี้เฮ็ดกิน
คือบ่เอาตัวขึ้นมา
ไป
ดู
มึงบ่รู้ดอก
น่าสิเอาตัวผมเนาะ
อาจจะเอาใส่ถุงเดียวเฮ็ดแบบนี้
เอามาไป
นี่ครับ
อุ้ยนะ
บ่เป็นหยังทิศบ่เป็นหยังเอา
นี่ครับ ตัวอย่างที่เฮ็ดแล้ว กระปุกได้ขนาดนี้หรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่ปลาเฮาหน่อยหลาย นี่ครับถุงพลาสติกแล้วนี่ ถุงใหญ่ๆนะครับเฮาสวมลงในกระปุก เฮาเอาปลาลง เฮาก็หัดปากให้แน่น แค่นี้แหละครับง่ายๆครับ
แบบนี้ก็เอาไว้จนกว่าว่าสิได้กินฮู้ได้จังไดว่าสิยามใดสิกินบัดนี้
บ่ทันได้เวลาเลย
ก็ เฮาก็เขียนตามนี่แหละครับเฮาเฮ็ดมื้อใดนี่เฮาก็
อ๋อ เขียนไว้
เขียนไว้จำไว้นี่คือปุกนี่ผมเฮ็ดวันที่15ตุลา59ถ้าอยากให้ดีกับปีนึงแหละครับกิน
กับ10กับปีหน้า15 ตุลา 60
ครับ 15 ตุลานี่ครับ60กินได้บ่ต้องห่วงครับบ่ต้องว่าจะมีพยาธิ นี่ครับเขียนไว้มันก็บ่ลืมนะครับเข้าใจนะครับเนาะ
โอเค
ครับ
เรื่องแค่นี้บ่ครับ
แล้วแค่นี้ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณหลายๆพอเซียนนะครับเด้อพอเซียน เซียนเห็ดปลาแดก ของอุบลราชธานีขอขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
อยู่บ้านยังกับว่า
ที่ติดตาม YouTube อยู่ขณะนี้ก็ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดง่ายๆคันมีผู้ใดมีปลาแดกหลาย
มีปลาหลาย
คันมีผู้ใดมีปลาหลายไปหาปลาได้หลายก็เฮ็ดเบิ่งก็บ่จำเป็นต้องเป็นปลานี่ครับปลาหยังก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะ
ปลาเนี่ยอื่นก็ขวบก็แล้ว
ก็คือกันนี่ล่ะครับเฮ็ดคือกันก็ลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บแน่นอนครับสูตรอีพอเซียน
ขวบ ล่าง
ของบ้านหัวดอนอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคันพี่น้องแวะเวียนมาทางนี้ก็มาซิมของเราได้เด้อ เราก็เอาไว้อยู่บ้านนี่ล่ะนะครับขอขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามทาง YouTube สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ